ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงธรรมชาติ เกิดจากการสะสมตัวตามธรรมชาติของซากพืชในแอ่งตะกอนน้ำตื้น และถ่านหินเป็นหินตะกอนชนิดหนึ่งซึ่งสามารถติดไฟได้ มีส่วนประกอบที่สำคัญคือสารประกอบของคาร์บอน ซึ่งจะมีอยู่ประมาณไม่น้อยกว่าร้อยละ ห้าสิบ โดยปริมาณ ถ่านหินมีกำเนิดมาจากการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติของพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ ที่สลายตัวและสะสมอยู่ในลุ่มน้ำหรือแอ่งน้ำ นับเป็นเวลาหลายร้อยล้านปี เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของผิวโลก เช่น เกิดแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด หรือมีการทับถมของตะกอนมากขึ้น ทำให้แหล่งสะสมตัวนั้นได้รับความกดดันและความร้อนที่มีอยู่ภายในโลกเพิ่มขึ้น ซากพืชเหล่านั้นก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นถ่านหินชนิดต่างๆ
ถ่านหินลิกไนต์หนึ่งในเชื้อเพลิงสำคัญของการผลิตกระแสไฟฟ้าในยุคแรกเริ่มจนถึงปัจจุบัน ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ในสมัยรัชกาลที่ หก ได้มีการว่าจ้างให้ต่างชาติเข้ามาสำรวจเหมืองถ่านหินภายในประเทศ จนพบแหล่งถ่านหินที่มีอยู่มากในอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง และที่ตำบลคลองขนานจังหวัดกระบี่ โดยในช่วงแรกได้ประทานบัตรสัมปทานให้แก่บริษัทเอกชนเปิดการทำเหมืองลิกไนต์ ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด ได้มีพระบรมราชโองการให้สงวนแหล่งถ่านหินในประเทศไว้เพื่อให้ทางราชการเป็นผู้ดำเนินงานเท่านั้น จวบจนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ประเทศไทยได้เติบโตพัฒนาอย่างรวดเร็ว กำลังการผลิตไฟฟ้าที่มีไม่เพียงพอต่อความต้องการ ประกอบกับการผลิตไฟฟ้าด้วยถ่านหินลิกไนต์ขณะนั้น มีราคาต่อหน่วยถูกกว่าเชื้อเพลิงประเภทอื่นที่นำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ จึงมีมติครม.ให้ก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินขึ้นที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง โดยใช้ถ่านหินลิกไนต์จากเหมืองแม่เมาะเป็นเชื้อเพลิง หลังจากนั้นได้เปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินที่จังหวัดกระบี่เป็นโรงที่สองเพื่อกระจายไฟฟ้าไปสู่ภาคใต้ นับแต่นั้นองค์การพลังงานไฟฟ้าลิกไนต์ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น การลิกไนต์ได้ก่อสร้างโรงจักรแม่เมาะที่จังหวัดลำปาง ขนาด หกจุดสองห้า เมกะวัตต์ จำนวน สอง เครื่อง เชื่อมโยงกับตัวจังหวัดด้วยสายส่งไฟฟ้าแรงสูงขนาดแรงดันไฟฟ้า หกสิบเก้า กิโลวัตต์ ซึ่งนับว่าเป็นสายส่งไฟฟ้าแรงสูงสายแรกของไทย ทำให้จังหวัดลำปางมีไฟฟ้าใช้อย่างมั่นคง และยังได้เชื่อมสายส่งไฟฟ้าไปใช้งานก่อสร้างเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตากอีกด้วย ถ่านหินลิกไนต์เป็นแหล่งพลังงานจากใต้ผืนแผ่นดินที่มอบความสว่างไสวให้กับคนไทยมาอย่างยาวนาน จวบจนกระทั่งทุกวันนี้ แม้โรงไฟฟ้าถ่านหินในอดีตจะประสบปัญหาฝุ่นควันอยู่บ้าง แต่กฟผ.ก็ไม่เคยหยุดพัฒนาเพื่อให้โรงไฟฟ้าถ่านหินเป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าที่สะอาด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยการติดตั้งเทคโนโลยีกำจัดมวลสารที่ทันสมัยต่างๆ จนทำให้โรงไฟฟ้าถ่านหินในปัจจุบัน สามารถอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อม และชุมชนโดยรอบได้อย่างลงตัว
พลังงานที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ส่วนมากแล้วได้มาจากน้ำมันดิบ ซึ่งต้องใช้เวลาหลายร้อยล้านปีกว่าจะได้เป็นน้ำมันให้เราได้ใช้กันทุกวันนี้ น้ำมันดิบนั้นประกอบด้วยสารประกอบไฮโดรเจนและคาร์บอน แต่ก็ยังมีสารประกอบอื่นๆ ปะปนอยู่อีกหลายชนิด เช่น กำมะถัน ไนโตรเจน ออกซิเจน ทำให้น้ำมันดิบที่ขุดพบมีสีและความหนืดที่แตกต่างกัน ในประเทศไทยนั้นถึงเราจะขุดพบน้ำมันดิบทั้งบนบกและในทะเลอ่าวไทย แต่ปริมาณที่ผลิตได้มีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการใช้พลังงาน น้ำมันดิบที่เราใช้ส่วนใหญ่จึงต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งก่อนที่จะนำน้ำมันดิบมาใช้ได้นั้นจำเป็นต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการกลั่นน้ำมันกันก่อนครับ กระบวนการกลั่นน้ำมันก็คือการทำให้สารประกอบต่างๆในน้ำมันดิบแยกตัวออกมาโดยอาศัยจุดเดือดที่แตกต่างกันเรียกว่าการกลั่นลำดับส่วน ขั้นตอนแรกจะต้องแยกน้ำและเกลือแร่ออกจากน้ำมันดิบแล้วนำไปผ่านความร้อน น้ำมันดิบส่วนหนึ่งก็จะระเหยกลายเป็นไอเข้าไปยังหอกลั่น เมื่อกระทบความเย็นในหอกลั่นแต่ละชั้น ก็จะกลั่นตัวกลายเป็นของเหลวตามช่วงจุดเดือดของผลิตภัณฑ์น้ำมันแต่ละชนิด แล้วกระบวนการกลั่นน้ำมันนั้นทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์อะไรมาบ้าง มาลองดูกันเลยครับ ส่วนแรกเป็นก๊าซจะลอยออกไปก่อน เรานำมาใช้เป็นก๊าซหุงต้ม ส่วนที่สองคือ ส่วนกลั่นแยกออกเป็นน้ำมันหลายชนิด และส่วนสุดท้ายก็คือ ส่วนกากก้นหอกลั่น ส่วนนี้จะไม่ระเหยไป เราต้องนำไปผ่านกระบวนการแปรรูปอื่นๆ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อ ก๊าซหุงต้มที่แยกออกมาจากส่วนบนสุดของหอกลั่นนั้น ในบรรยากาศปกติจะอยู่ในสถานะก๊าซประกอบด้วยก๊าซโพรเพนและก๊าซบิวเทน เรานำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในครัวเรือน ในโรงงานอุตสาหกรรม และในรถยนต์ ลำดับต่อไปคือแนฟทา จะถูกกลั่นออกมา เราสามารถนำไปใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตเม็ดพลาสติก หรือสารตั้งต้นในอุตสาหกรรมน้ำมัน และนำไปทำตัวทำละลาย นอกจากนี้ยังได้น้ำมันเบนซินที่เราคุ้นเคย เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์เบนซิน ชนิดสันดาปภายใน ใช้หัวเทียนเป็นตัวจุดระเบิด น้ำมันอีกชนิดหนึ่ง รูปแบบเดียวกับน้ำมันเบนซิน แต่ต้องผ่านกรรมวิธีการควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด เราเรียกว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินใบพัด ใช้กับเครื่องบินระบบลูกสูบ เครื่องบินเล็ก หรือเครื่องบินฝึก ส่วนน้ำมันที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในโรงงานนั้น เรียกว่าน้ำมันก๊าซเป็นเชื้อเพลิงเผาไหม้ที่สะอาด น้ำมันก๊าซนำไปใช้ให้แสงสว่างได้ เช่น ตะเกียงน้ำมันก๊าซ และยังนำไปเป็นตัวทำละลาย ในการผลิตน้ำยาทำความสะอาด น้ำมันชักเงา และสารกำจัดแมลงต่างๆอีกด้วย สำหรับเครื่องบินที่ต้องใช้น้ำมันคุณภาพสูงอย่างเครื่องบินเจ็ตนั้นอยู่ในกลุ่มเดียวกับน้ำมันก๊าซเช่นกันแต่มีคุณสมบัติที่ดีกว่าน้ำมันก๊าซและสะอาดบริสุทธิ์ตามมาตรฐานสากลเรียกว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินเจ็ต เอ วัน น้ำมันอีกชนิดหนึ่งที่เรารู้จักกันดีคือน้ำมันดีเซลบางทีเรียกว่าน้ำมันโซล่าหรือน้ำมันใสใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลจุดระเบิดด้วยความร้อนและแรงอัดอากาศในกระบอกสูบตอนนี้มาถึงส่วนล่างของหอกลั่นกันแล้วครับซึ่งจะมีน้ำมันเตาเป็นส่วนที่ตกค้างอยู่ภายในหอกลั่นไม่กลั่นออกมาเป็นไอเราจึงเรียกว่ากากกลั่นซึ่งเหนียวและข้นมากนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในภาคอุตสาหกรรมการขนส่งทางเรือและการผลิตไฟฟ้าเมื่อนำน้ำมันเตาไปผ่านกระบวนการกำจัดองค์ประกอบส่วนเบาออกอีกครั้งหนึ่งจะได้เป็นน้ำมันหล่อลื่นที่เรารู้จักกันในหลายชื่อเช่นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันไฮดรอลิกใช้หล่อลื่นและลดการเสียดสีของชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ไงครับและในกระบวนการผลิตน้ำมันหล่อลื่นเราจะได้ผลิตภัณฑ์อีกชนิดหนึ่งออกมาคือขี้ผึ้งปิโตรเลียมหรือปิโตรเลียมแว็กซึ่งนำมาผลิตเป็นลิปสติกเทียนไขหรือปิโตรเลียมเจลนั่นเองน้ำมันที่กลั่นออกมาจากหอกลั่นมีหลากหลายทั้งคุณภาพและชนิดซึ่งแตกต่างกันแต่ยังมีผลิตภัณฑ์อีกชนิดหนึ่งที่เรานำมาใช้ประโยชน์อย่างมากนั่นคือยางมะตอยของเหลวข้นหนืดสีดำที่นำมาใช้ทำถนนนั่นเองแม้ว่าเราจะได้ผลิตภัณฑ์มากมายจากกระบวนการกลั่นน้ำมันแต่บางครั้งผลิตภัณฑ์ที่ได้ยังมีคุณภาพไม่ตรงตามความต้องการจึงจำเป็นต้องมีกระบวนการปรับปรุงคุณภาพโดยนักเคมีจะเปลี่ยนโครงสร้างของน้ำมันด้วยกรรมวิธีทางเคมีเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น ก๊าซธรรมชาติเป็นพลังงานที่เราคุ้นเคยกันดีแต่รู้หรือไม่ว่ากว่าที่ก๊าซธรรมชาติจะเดินทางมาถึงมือเราต้องผ่านอะไรมาบ้าง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับก๊าซธรรมชาติกันครับ ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงปิโตรเลียมเช่นเดียวกับน้ำมันดิบแต่อยู่ในสถานะก๊าซเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ภายใต้ความร้อนและแรงกดดันเป็นเวลานานหลายร้อยล้านปีก๊าซธรรมชาตินั้นมีสารประกอบไฮโดรคาร์บอนหลายชนิดรวมอยู่ด้วยกัน อาทิก๊าซมีเทนก๊าซอีเทนก๊าซโพรเพนก๊าซบิวเทน นอกจากนั้นยังมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซไนโตรเจนก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์และน้ำ ก๊าซธรรมชาตินั้นไม่มีสีไม่มีกลิ่นมีน้ำหนักเบากว่าอากาศจึงลอยขึ้นที่สูงติดไฟยากและเผาไหม้ได้สมบูรณ์กว่าเชื้อเพลิงปิโตรเลียมชนิดอื่นๆจัดว่าเป็นพลังงานสะอาดปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเลยล่ะครับ ก๊าซธรรมชาติที่ใช้ในประเทศไทย ส่วนใหญ่ผลิตได้เองในประเทศ ทั้งจากทะเลอ่าวไทย และบนบก รวมทั้งจากพื้นที่แหล่งพัฒนาร่วม ไทย มาเลเซีย ในภาคใต้ อย่างไรก็ตาม เราใช้ก๊าซธรรมชาติมากกว่าที่ผลิตได้เอง จึงจำเป็นต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากประเทศเพื่อนบ้านและต่างประเทศ เพื่อมาตอบสนองความต้องการใช้ที่มากมายในประเทศ และเพื่อเก็บสำรองแหล่งพลังงานในประเทศให้มีใช้ต่อไปในอนาคต โดยก๊าซธรรมชาติที่ได้จากแต่ละแหล่งก็จะมีคุณภาพแตกต่างกันไป ตามองค์ประกอบของไฮโดรคาร์บอน อย่างก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย เป็นก๊าซคุณภาพดี สามารถนำมาเพิ่มมูลค่า ใช้เป็นวัตถุดิบผลิตพลาสติก และวัสดุสังเคราะห์ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีได้ ขณะที่ก๊าซธรรมชาติจากแหล่งอื่นๆ เช่น สหภาพพม่า ประกอบด้วยก๊าซมีเทนเป็นส่วนใหญ่ จึงเหมาะใช้เป็นเชื้อเพลิงเท่านั้นครับ